ไอ้ตกเลยเฮ้ยคว่ำ
ความแล้ว
โอ้มีเสื้อชูชีพ
พี่เอี่ยวขึ้นมาแล้วนะแซมวิ่งนะคะพี่เอี่ยวจะเป็นขับเจ็ตสกีให้พี่แซมซ้อนนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไป กับเสียเอียวเลยอะเฮ็ดยัง
สวัสดีค่ะนี่ก็ช่องสายฝนนะคะจะไปดูพี่แซมกับพี่เอี่ยวขึ้นเจ็ตสกี้นะคะ
โอ้พี่เอียวเอาอีกแล วนะ
ขับเจ็ตสกีนะคะ
ไม่ต้องการจริงหรอ
ลอยเปล่าเฮ้ยลอยวะเฮ้ยลอยไหม
ลอยไหม สวัสดีครับอยู่กันครับผมเอกลำซิ่งครับผม
ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะ
วันนี้ช่างเอี่ยวจะเล่นอะไรไม่รู้พามาเล่นน้ำครับ คน
มาแล้วมาแล้วทำใจไว้บ้างนะให้แซมขี่กับช่างเอี่ยว
ไม่ขนาดนั้นพี่
มายังไม่รู้
มาแล้วนู่น
ลำนี้เหรอ
มาแล้วนู่น
มาแล้ว
เห็นจะรีบรีบรี
มาแล้วครับ แรงเกิน
โอ้อยู่ไกลมากนั่นนะ
เฮ้ย โอ้ แรงเกิน ผมไม่กล้าขี่ด้วยแล้วแบบนี้ แต่ก็มีเสื้อชูชีพแล้ว
แรงเกิน
โอ้
แซมตก แรงเกิน แซมตายมึง แซมตาย ตาย
แรงเกิน
โอ้ไปไกลโพดทุนะ กล้องมันมองไม่เห็นไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แต่แรงจริง ก็เหยียบแกเขาขาแรงอยู่แล้วนะ ตาย มาเจอดีแอง ผีบ่ามัดย่องเขาอยู่บัดนี้
ผมว่ามักยอกแล้ว
โอ้ไปตีโค้งวุ่นบัดนี้
มา
บอกแล้วใครขึ้นกับช่างเอี่ยวอ่ะผมไม่กล้าขึ้นด้วยดอก
โอ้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 
มาแล้วครับ เห็นแต่ริบลีริบลีอ่ะ ทำไมอ่ะ
เออ
เอา
ไปทำไมไปจอดตรงเรืออ๋อนึกว่าจะไปจอดตรงเรือใหญ่
แซม หัวใจแซมเต้นตายแล้ววะ
โค้งครับโค้งครับโอ
โอ้้
เอา
โอ้ยมันจับยากมากเลยกล้อง มันถ่ายระยะไกลมากเลยนะทุกคน อันนี้ซูม
ไอ้ตกเลยความ
เฮ้ยคว่ำ
<laughs> ความแล้ว
เอ๋มีเสื้อชูชีพ
เบี่ยวขึ้นมาแล้วนะ
อ๋อจนคว่ำอ่ะ
จะความเลย
โหดเกิน
โอ้น้ำได้อีก
อ้าว ทิ้งพี่แซมแล้ว
ฝนเองทำใจไม่ได้เองอ่ะ
บอกเลยว่า ขี่กับเจ๊เกียร์นี่โคตรอันตรายนะพี่น้อง
ถ้ามีกล้อง GoPro นี่แก้วเลยครับถ้าขี่เจ็ตสกีแบบ
ขึ้นยาก
ใส่ GoPro มันกันน้ำได้
เอา
อันนี้มันอยู่ไกลมากเลยนะคะ ซูมคูณ10
ดูมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แดดแรงมากมองหน้าจอโทรศัพท์ไม่เห็นเลยนี่พี่แซมขึ้นมาแล้ว
ตกแล้วหนึ่ง
ไปต่อครับ ไปแต่แซมก็ตายครับ
อุ้ยรองเท้าใครวะ
รองเท้าพี่
มา
เฮ้ยเปียกขับแล้วเว้ยเปียกขับแล้วเว้ย
อุ้ยแซมวิ่งขับ
เฮ้ยเอาละเอ็กเตะรองเท้าพี่ไปหน่อย แซมเริ่มปล่อยทิ้งไปแล้วครับโอ้ย แซมก็ซิ่งไม่ธรรมดาเลยนะ
แซมวิ่งจะเป็นแซมซิ่ง
เออเป็นแฟนซิ่งแล้วแต่เนี่ย
โอ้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 
จะเกี่ยวหัวใจแล้ววะ เฮ้ยเจอแซมเอาคืน
สงสัยแซมซิ่งกว่าพี่อะวะ
โอ้ย
กลับโคตรเถอะนะ กลับมาเอากล้องมันมองไม่เห็น
ไปนู่นแล้วนะคุณไปไกลมาก
แต่กล้องพี่เอี่ยวนี่คือมันใหญ่ชัดมาก
มาแล้วมาแล้ว
แบบแจ้วเลย
แซมวิ่งนะคะแซมวิ่งเป็นคนขับ
เกิน
เกินไปวะนา
ไปแล้วนะ มาแล้วครับวิ่งมาแล้วคนเองถอยหัวเองดิ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว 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 ฮะ
ดับเครื่องพี่ดับเครื่องดับเครื่อง
มาอีก
ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
อะไร เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเกงก่อน
มา
ขอถ่ายรูปก่อน
ไอ้เก่งนั่นแหละ
ไม่
อ้าว
อะไร
เดี๋ยว
ถ้าตกน้ำไปเกียร์หนึ่ง
หนึ่ง
หักแตกเลยวะ
หนึ่งสองสาม
เป็นไงตกน้ำอ่ะ
โอ้ยจะมาหักแก
มันหมุนน่ะแป๊บนึง
ไปตาไปกับตาก่อนไป
โอ้ผมไปกับแซมโอ้
มาไปเจ้า
ไปดูเลย
ฮะ
ไปวะ
เอ็กขึ้นไปก่อนไหม เอ็กไปก่อนไหม
ไม่จะลองครับ
ฮะ
ให้คนเดียวจะลองขับ
เดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวผมไปกับเอ็กทีหลังเดี๋ยวให้เอ็กไปกับแซมก่อน
ไหนผมจะลองขับนะ
ไปวะ
มา
มองกับแซม ฮะ
แดงก็ดับ แดงก็ดับ ไม่ต้องติดอะไรฝั่งนู้นก็แค่คันเร่ง อันนี้ต้องติดมือตลอด
อ๋อกลัวมันหลุดหายใช่ไหม
เครื่องจะดับ
บอกเอ็กนะ
เบาๆก่อน
ฮะ
ตามสีเขียว
จะไปแล้วนะทุกคน
ถ้าเข้าแซม
อันนี้พี่แซมค่ะให้พี่เองนะ
ไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน
เบาๆแล้วเวลาเข้ามาน่ะ ไปกับเดี่ยวโคตรน่ากลัวว่ะ ไม่กล้าเสี่ยงหรอกพี่อ่ะ ต้องทำประกันชีวิตชั้นไหนเนี่ยถึงจะไปด้วยได้เนี่ย
ไปแล้วนะ
ไปแล้วครับแซมวิ่งไปกับเอ็กซ์ดัมซิ่งนะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะเดี๋ยวผมขึ้นไปบ้าง
โอ้
ซิ่งนะฮะ เฮ้ยพี่จะพาไปดูสาวเหรอ ไปดูสาวเหรอ โอ
โอ้
้
โอ้โอ้
ไปละ
โอ้ย มันไกลมากเลยนะทุกคน โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ